สวัสดีค่ะพบขวัญใจฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ขวัญจะพามาชมในรุ่นของ Open Cab นั่นเอง บอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นในรุ่นของ XL Plus นั่นเองราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 79,000 บาทนะ แต่ว่าคันนี้แต่งหล่ออย่างเทพเลยเป็นแต่งชุด F150 นะคะ เป็นงานแท้เลยค่ะ งานนำเข้าเนาะ แล้วก็ใส่ในส่วนของแม็กค่ะ จะเป็นแม็กขอบ 20 นั่นเอง แต่ว่ายางเนี่ยเป็นยาง oversize ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ใส่เป็นของ SK นะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะมาพร้อมกับหัวบอลสุดๆไปเลย ในส่วนของ roll bar ค่ะ roll bar ก็จะเป็นของ SK เช่นกันนะคะ SK Body Kit นะ เป็นทรงแขนยาวนั่นเอง รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ 170 แรงม้านะคะ เดี๋ยวขวัญจะพามาชมทีละจุดเลยนะว่าแต่งหล่อขนาดไหนนะคะ ปกติเลยเนี่ยในรุ่นของ F150 Body Kit เนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยๆ อยู่ในรุ่นของ Everest นะที่แต่งกันบ่อยๆ แล้วก็ในรุ่นของ 4 ประตู วันนี้นะคะจัดรุ่นของ Open Cab นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่น Open Cab หรือว่าหัวเดี่ยวก็สามารถจัดแต่งทรงนี้ได้เช่นกันนะคะ มาดูจากด้านบนกันก่อนเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้เราจะตีโป่งขึ้นมาใหม่เลยมีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะก็ทำขึ้นมาใหม่เช่นกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าของ Raptor นะคะ ตัวนี้เป็นงานแท้ค่ะรุ่น V6 นั่นเอง FORD นะคะฟอนต์อักษรก็เลือกสีเทานะกาไฟ ในส่วนของไฟ LED นะคะ เดี๋ยวเปิดกุญแจเลยค่ะ ไฟ LED ค่ะ จะเห็นชัดเลยนะมี 3 ดวงแบบนี้นะมีขนาดยาวนะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ในชายกันชนด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะทำเป็นสีดำค่ะ เอาตัวเก่าออกนะ แล้วก็ทำเป็นสีดำของเราเนี่ยจะตีโป่งออกด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ body เดิมรถของเราจะอยู่ประมาณนี้นะคะตีนี้ แต่ว่าคันนี้ตีโป่งออกมาด้านซ้ายและด้านขวาฝั่งละ 8 นิ้วนั่นเองทำให้รถเนี่ยมีขนาดใหญ่แบบนี้แล้วก็ดูในส่วนของไฟหน้าของเขา ไฟหน้าบอกเลยว่ายังหล่อสว่างไสวสุดๆเลยนะ เป็นเรียกว่าไฟหน้าวีแลนนะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวขวัญจะเปิดกุญแจให้ดูนะว่าในส่วนของไฟหน้าของเขานี่สวยมากเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ไฟตัดหมอกค่ะปกติเลยจะมีดวงเดียวนะ แต่ว่าคันนี้แปลงขึ้นมาใหม่เป็น 2 ดวงสวยงามมากๆเลย แล้วก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวก็จะติดให้ตรงที่ซุ้มล้อให้ด้วยซุ้มล้อเนี่ยมีขนาด 6 นิ้วนะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้ทำการยกให้ 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของปีกนกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกนกก็จะเป็นปีกนกของโย่งนะคะ สีแดงค่ะ ปีกนกมี 2 สีให้เลือกนะคะ จะมีสีแดงแล้วก็สีเทานั่นเองชอบสีไหนก็แจ้งขวัญได้เลย ก็ยกหน้า 2 หลัง 2 เรามาชมความหล่อของแม็กกันยางกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเลือกใช้เป็นยางของ Lenso ค่ะ ซีรีส์ยางที่ 35x 12.5 นะคะ จับคู่มากับแม็กของ Lenso ขอบ 20 นั่นเอง ปัดเงาหล่อๆแบบนี้เลยออฟเซ็ต-44 นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ชอบแบบไหนชอบลายไหนก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ในส่วนของแม็กกับยางนี่มีให้เลือกกันแบบมากมายเลยทีเดียว ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ตัวนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เรามาชมด้านท้ายกันบ้างค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของ roll bar เหล็กค่ะ เป็นของ SK นะคะ body kit สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยแขนยาวใช้งานได้จริงนะ แข็งแรงทนทานสุดๆเลย แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่จะไปทำการครอบนะ ครอบทับตัวของเก่าไปเลยนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่เพื่อให้รับกับโซนของตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขาเนี่ย ไฟท้ายวีแลนมีขนาดใหญ่แบบนี้เลยอ่ะ เปิดไฟท้ายให้ชมหน่อยค่ะว่าหล่อขนาดไหนนะ นี่เลยค่ะ สว่างไสวสุดๆเลยในส่วนของไฟท้ายนะคะหล่อมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ครอบฝากระบะท้ายให้ใหม่นะ มีขนาดใหญ่แบบนี้เลย FORD ก็เลือกเป็นสีดำเงานะคะ background ของเขาเนี่ยเป็นสีดำด้านนะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ค่ะ F150 ค่ะ เป็นสีแดงนะ ดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ กันชนท้ายนะคะจะเป็นของ SK ค่ะ Body Kit นะคะ เขียนเป็นสีแดงแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของห่วงลากจูงทำเป็นสีแดงค่ะ มาพร้อมกับไฟถอยแบบ LED ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของหัวบอลสำหรับลากเรือลากตู้นอนลากเจ็ตสกี บอกเลยว่าคันนี้นะจัดเต็มสุดๆ ไปเลยค่ะ ในส่วนของชุดแต่งก็หล่อมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชมแนวทางการแต่งแล้วถูกอกถูกใจกันบ้างไหมคะ ชอบคลิปไหนชอบวิดีโอไหนก็ทักทายเข้ามาหรือโทรมาหาขวัญสายตรงได้ที่เบอร์โทร 096-795-5501 นะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ